สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเหลี่ยมพามาเล่า ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ บาโธโลมีโอ มีฉายาว่าจอมกินคน ปัจจุบันมีค่าหัว 200 ล้านเบลี เป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดบาโทครับ สมาชิกของกองเรือใหญ่หมวกฟางหน่วยที่ 2 บาโธโลมีโอ มีพลังจากผลบาริบาริ ผลปีศาจสายพารามิเซีย ทำให้กลายเป็นมนุษย์บาเรีย สามารถสร้างบาเรียขึ้นมาได้ ถ้าผู้ใช้ไขว้นิ้ว จะสามารถใช้บาเรียในการป้องกันการโจมตี หรือใช้ห่อหุ้ม หมัดแล้วต่อยได้ บาเรียสามารถแปลงเป็นรูปร่างต่างๆ ได้เหมือนกัน ในอดีต บาโธโลมิโอเป็นมาเฟียที่เคยปกครองโลกมืดของเมืองระดับท้องถิ่น 150 เมือง จนเมื่อ 2 ปีก่อนที่โลกทาวน์ ณ ลานประหารที่เจ้าแห่งโจรสลัดโกโรเจอร์โดนประหารชีวิต ลูฟี่ที่อยู่ในสถานการณ์วิกฤตกำลังจะโดนบากี้สับคอบนแท่นประหาร แต่ทันใดนั้นเองก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น เกิดฟ้าผ่าลงมาที่บากี้ทำให้แท่นประหารลุกไหม้และพังลงมา ส่วนลูฟี่ที่ไม่ได้รับบาดเจ็บจากการโดนฟ้าผ่า เพราะสายฟ้าที่ผ่าลงมาทำอะไรเขาไม่ได้ที่มีร่างกายเป็นยาง ลูฟี่เลยรอดจากการถูกประหารชีวิตได้อย่างเหลือเชื่อ ซึ่งในตอนนั้นเองบาโธโลมิโอก็อยู่ที่ลานประหารในโลกทาวน์และได้เห็นเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อนี้ทั้งหมดด้วยตัวเขาเองทำให้เขาเริ่มติดตามข่าวของลูฟี่ตั้งแต่อาราบัสตา เอเนสล็อบบี้ อิมเพลดาว มารินฟอร์ด จนบาโธโลมิโอตัดสินใจออกทะเลในช่วง time skip 2 ปีของกลุ่มหมวกฟาง บาโธโลมิโอใช้เวลาเพียง 1 ปีในการสร้างชื่อเสียงในด้านร้ายๆ ไม่ว่าจะเป็นคดีการวางเพลิง การยิงปืนใหญ่ใส่พลเมืองดี การเผยแพร่ภาพเสียบย่างสดโจรสลัดจนเขาได้เป็นซูเปอร์รุกกี้จนมาที่เดรสโรซา บาโธโลมิโอก็ได้ลงแข่งในคอลอสเซียม ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ถูกผู้ชมเกลียดมากที่สุด เพราะมีวีรกรรมสมัยที่เป็นซูเปอร์รุกกี้อยู่ แต่หลังจากที่บาโธโลมิโอและนักสู้คนอื่นๆในโคลอสเซียมได้ร่วมมือกันช่วยกันจัดการกับดองกี้โฮเต้เดอะแฟมิลี่ดูเหมือนชาวเมืองก็จะเริ่มชื่นชอบเขาคนนี้เพิ่มขึ้นมาบ้าง และหลังจากจบการต่อสู้กับดองกี้โฮเต้เดอะแฟมิลี่เขาก็ได้เข้ามาร่วมกองเรือหมวกฟางเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 2 ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ